โอ้โหปู่โต๊ะโอ้โหหยดน้ำปู่ทิมโอ้แก้ววรหารไล่เหรียญปิดตาถุงนี้หลายแสนนะคุณลุงนี่เดี๋ยวดูอะไรผมช่วยได้นะเดี๋ยวผมช่วยไว้ นะครับ ก็พวกนี้เอาไปใช้เลยคุณนะคุณคุณคุณยายก็เป็นเหรอ รอคุณตาเป็นไตอ๋อ
สองสอง มีพระเนี่ย
พระเครื่อง แล้วฟอกไตระยะไหนแล้วครับคุณลุง
วันที่ห้าครับ
อืมรอบที่ห้าครับ
ก็ไม่รู้
โอ้โหถ้าแท้นี่หลวงปู่ทิม
เขาบอกเขานับถือ
หลวงปู่ทิมทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าถุงนี้แท้นะคุณลุงเอ้ยโอ้โหปู่โต๊ะนี่หลายแสนนะคุณลุง มหาท่วมเลยอันนี้ยอดธง
เราเห็นภาพปกติ
พระไม่มีเลยคุณลุงมันเก๊หมดเลย ไม่เป็นไรคุณลุงเอาอย่างนี้อ่าเอางี้พวกของอ่ะผมผมผมไม่เอาดีกว่าคุณลุงมันไม่มีอะไรย่อยๆ เดี๋ยวผมให้คุณลุงหนึ่งพันบาทนะอันนี้ผมผมถือว่าผมช่วยคุณลุงผมให้คุณลุงเอง ไม่ได้ซื้อของกันนะมันไม่ย่อยๆไม่มีอะไรครับคุณลุงเดี๋ยวไว้ใช้จ่ายแล้วกันเนาะผมช่วยได้เท่านี้เนาะ
เรามีพระแท้
ไม่แท้ครับคุณลุง ผมไม่แท้ไม่แท้ครับ อันเนี้ยพวกเนี้ยคุณลุงเก็บไว้นะผมไม่เอานะ อ่าคุณลุงเก็บไว้ มันนะอ่ะเอาตรงนี้ผมช่วยคุณลุงพันหนึ่งครับผม นะ คนจะมาเพียบเลยไหมเนี่ย อืม อะไรนะ
ถ้ามาหลายคนทำไง
คือถ้าผมรวยรวยนะผมจะช่วยทุกคนเลยแต่นี่คือมันเป็นเคสที่ว่าพอดีเห็นคาตาคือเห็นคาตาแล้วแบบคุณลุงเขามีแผลเลยเนี่ยมันเป็นเป็นแผลฟอกไตอ่ะคนต้องฟอกไตอ่ะนะแล้วดูไม่มีลูกมีหลานนะมัน เออเรา ไม่รู้ดิผมเป็นคนเห็นแล้วมันเห็นไม่ได้อ่ะ เนาะพอช่วยได้ก็ช่วยได้เท่านี้ครับผมผมไม่มีกำลังเยอะหรอกถ้าผมมีกำลังเยอะๆผมอยากช่วยทุกคนแหละนะรอผมมีรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอย่างเขาก่อนเดี๋ยวผมจะช่วยให้หมดเลยจริงๆคนละพันสองพันแจกแม่ให้หมดอ่ะ เอาไปทำอะไรตังตายหาไปก็ใช้ไปไม่ได้ใช้ไม่มีหมดหรอกมีเงินพันล้านหมื่นล้านไม่มีหมดหรอกโอ้เลอะเทอะไร้สาระไปหาอะไรทั้งหนาใช่ไหมมีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอยากกินอะไรอยาก อยากกินกินอยากนอนนอนมีที่นอนดีๆแอร์เย็นๆมีเตียงดีๆมีของกินมื้อหนึ่งแพงบางพันเป็นหมื่นเป็นแสนอยากกินกินไปแค่นั้นแหละโอ๊ยพอแล้วชีวิตเดี๋ยวก็ตายแล้วคนเราไปอะไรมากมายช่วยเพื่อนชีวิตดีกว่าเนาะ
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ ไลน์ แอทบุรินแปดแปดแปด หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีคหรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้นหนึ่ง ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ